ครับก็สวัสดีครับ พวกเรา High Score Math Tutor by MJ นะครับ โดยวันนี้ผมพี่มิกนะครับ จะมาสอนน้องๆ เกี่ยวกับวิธีการลบของจำนวนคละนะครับ แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ภายในคลิปเดียวเลยครับ พี่เชื่อว่าถ้าน้องๆนะครับ ตั้งใจฟังที่คลิปที่พี่สอนนะครับ รวมถึงกลับไปทบทวนโจทย์นะครับ หาโจทย์มาลองทำนะครับ พี่เชื่อว่าคะแนนของน้องๆเนี่ยต้องได้คะแนนดีแน่นอนนะครับทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม ทีนี้นะครับ มาทบทวนกันสักนิดนึงนะครับจำได้ไหมครับว่าจำนวนคละคืออะไรนะครับจำนวนคละนะครับตามคำนิยามนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือจำนวนนับ และ ส่วนที่2ก็คือตัวเศษส่วนแท้นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันจะได้ไม่งง ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ1เศษ3ส่วน4ถูกไหมครับ โดยส่วนหน้าเนี่ยมันคือจำนวนนับคำว่าจำนวนนับเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่1 2 3 4 5 6เป็นต้นไปใช่ไหมครับ บวกด้วยเศษส่วนแท้นะครับ โดยตัวด้านบนนะครับ3ตัวนี้คือเศษนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ4เนี่ยก็คือ ส่วนถูกไหมครับ คำว่าเศษส่วนแท้นะครับ มันมีนัยยะ อย่างหนึ่งก็คือคำว่าเศษส่วนแท้หมายถึงค่าของเศษเนี่ยจะต้องน้อยกว่าส่วนเสมอนะครับ ถ้าค่าของเศษมากกว่าส่วนเมื่อไหร่เขาจะเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าเศษส่วนเกินหรือเศษเกินนั่นเองนะครับ น้องๆอาจจะเคยเห็นนะครับ แต่ในรูปนี้เป็นเศษส่วนแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเศษมันเท่ากับ3ตัวส่วนมันเท่ากับ4ตัวบนมากกว่าตัวล่างนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะมาเข้าประเด็นในเรื่องของการลบจำนวนคละนะครับพี่อยากจะให้น้องๆกลับไปทบทวนนะครับ เรื่องของการลบเศษส่วนซะก่อนสำหรับน้องๆที่ยังไม่คล่องนะครับเดี๋ยวพี่จะมีคลิปลิงก์ให้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ก็สามารถกดดูได้นะครับ เพราะถ้าเกิดน้องสามารถลบแบบเศษส่วนได้คล่องๆแล้วเนี่ย ในการที่จะมาทำจำนวนคละเนี่ย มันก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ทำให้น้องสามารถทำโจทย์ได้แม่นยำมีความถูกต้องมากขึ้นนะครับ โดยการลบของเศษส่วนเนี่ย โจทย์มันจะประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆ มีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกนะครับ คือแบบกรณีที่ถ้าส่วนมันเท่ากันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ตัวอย่างเศษ7ส่วน8นะครับ ลบด้วยเศษ4ส่วน8เป็นไงครับ ส่วนมันเท่ากันไหมเท่ากันทำยังไงครับ อันนี้ง่ายเลยไม่ควรผิดพลาดใช่ไหม เอาตัวเศษด้านบนมาทำการลบได้เลยใช่ไหมครับ เอามาทำการจับลบได้เลยตามโจทย์ถูกไหม7ลบ4เหลือ3ก็เป็นเศษ3ส่วน8นั่นเองแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ มาดูแบบที่2นะครับ ถ้าส่วนไม่เท่ากันบ้าง มาดูตัวอย่างโจทย์เศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ1ส่วน4เป็นไงครับ จุดสังเกตคืออะไร ส่วนไม่เท่ากัน ถ้าส่วนไม่เท่ากันวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือทำให้ส่วนมันเท่ากันซะก่อน แล้วค่อยมาจับมาทำการลบกันตามที่โจทย์สั่งนะครับทำยังไงครับ4ให้มันเท่ากับ8นะครับ ก็คือต้องคูณด้วย2นะครับ แต่คูณแค่1ส่วน2ได้ไหมครับน้องนะครับ ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะอะไรมันจะทำให้ค่าชุดหลังของ1ส่วน4เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับมันจะต้องทำการคูณด้วย2ทั้งเศษทั้งส่วนนะครับเพราะว่า2ส่วน2มันก็คือมีค่าเท่ากับ1ถูกไหม1คูณอะไรก็ตามนะครับมันจะได้ตัวเดิมนะครับแต่ทีเนี้ยเรามาแปลงรูปนะครับของตัวเศษส่วนเนี่ยให้ส่วนมันเท่ากันซะก่อนเราจะได้สามารถจับทำการ ลบกันได้ถูกไหมชุดหลังนะครับเป็นอะไรนะครับ2 1ได้2นะครับข้างล่าง4 2เป็น8จะเห็นได้ว่าส่วนเท่ากันแล้วถูกไหมส่วนเท่ากับ8ใช่ไหมครับดังนั้นเอา7ส่วน8ลบกับ2ส่วน8ได้เลยก็คือเอา7ลบกับ2 7ลบ2เหลือ5นั่นเองนะครับคำตอบก็จะเป็นเศษ5ส่วน8นะครับที่ทบทวนเท่านี้นะครับเรามาลองดูโจทย์จริงๆเลยนะครับสำหรับการลบจำนวนคละนะครับที่ยังคงแบ่งโจทย์เนี่ยออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับแบบกรณีที่ส่วนเท่ากันก่อนมาดู exercise 1นะครับ exercise 1 บอกว่า 4 เศษ2ส่วน7นะครับลบด้วย2เศษ1ส่วน7ทีนี้ เป็นไงครับส่วนเท่ากันนะครับถ้าส่วนเท่ากันถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ยมันก็คือจับมาทำการลบกันได้เลยแต่ทีนี้นะครับเป็นไงครับตัวนี้มันเป็นจำนวนคละล่ะนะมันต้องทำยังไงนะครับทำยังไงครับ กลับไปที่เรื่องของวิธีการแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินอันนี้เป็นวิธีการแบบทั่วๆไปที่ว่าคุณครูที่โรงเรียนหรือว่าน้องเปิดหนังสือเล่มไหนนะครับเขาก็คอยจะสอนแบบนี้นะครับให้แปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกินซะก่อนแล้วค่อยจับมาลบกันนะครับเรามาลองทำตามวิธีนั้นดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับพี่แว่นออกมาแล้วพี่แว่นบอกว่าวิธีการก็คือล่างคูณหน้าบวกบนส่วนเดิมนะครับอย่างงนะครับทำยังไงมาลองดูกันเลยนะครับ มาดูที่ชุดแรกก่อนล่างคูณหน้าก็คือ7คูณด้วย4นะครับบวกตัวบนนะครับก็คือบวก2นะครับส่วนตัวเดิมนะครับตัวเดิมก็คือ7นะครับลบด้วยชุดหลังนะครับล่างคูณหน้านะครับก็คือ7คูณ2นะครับบวกด้วยตัวบนนะครับก็คือบวก1นะครับส่วนตัวเดิมนะครับก็คือส่วน7นะครับ เป็นไงมาลองคิดเลขกันดูนะครับ7 4 28 28บวก2เป็น30นะครับก็คือเศษ30ส่วน7นะครับมาดูชุดหลังบ้างนะครับอันนี้ลบเหมือนเดิมถูกไหม7 2ได้14นะครับ14บวก1เป็น15นะครับก็จะเป็นเศษ15ส่วน7นะครับส่วนเท่ากันนะครับจับลบกันได้เลยถูกไหม30ลบ15ก็เหลือ15นั่นเองนะครับก็จะเป็นเศษ15ส่วน7แล้วทีนี้เราจะต้องมาแปลงนะครับจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละโดยวิธีการยังไงครับเอาตัวส่วนหารเศษได้เลยถูกไหมมาดู7 1 7 7 2 14นะครับก็ได้2ทีนี้ 15ต่างจาก14เท่าไหร่15ลบ14ก็เหลือ1นะครับก็จะเป็น2เศษ1ส่วน7นั่นเองนะครับเป็นไงครับวิธีการนี้ก็ง่ายๆนะครับแต่พี่มีวิธีการเร็วกว่านั้นนะครับมาดูกันนะครับวิธีการที่พี่ว่านะครับก็คือวิธีการแยกลบนะครับจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับโดยมาจับรูปซะก่อนนะครับมาลองดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ มาดูที่ชุดแรกก่อนนะครับ4เศษ2ส่วน7นะครับมันสามารถแยกออกมาได้แบบนี้นะครับก็คือ4บวกด้วย2ส่วน7นะครับแล้วก็ลบนะครับก็ลบเหมือนเดิมแล้วก็มาใส่วงเล็บชุดหลังนะครับก็จะเป็น2เศษ1ส่วน7ก็คือ2บวกด้วย1ส่วน7นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาแตกวงเล็บออกทำยังไงนะครับชุดหน้าก็คือ4บวก2ส่วน7เนี่ยเหมือนเดิมนะครับแต่ลบคูณ2ได้ลบ2นะครับทีนี้ลบบวกเปลี่ยนเป็นลบนะครับชุดหลังก็เหลือลบ1ส่วน7นั่นเองนะครับทีนี้ทำยังไงครับ4ลบ2ได้เลยไหมได้เลยถูกไหมครับ4ลบ2ก็เหลือ2นะครับบวก2ส่วน7นะครับลบด้วย1ส่วน7ก็จะเหลือบวกด้วย1ส่วน7นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจับมารวมกันได้เลยถูกไหมก็จะเป็น2เศษ1ส่วน7เท่ากันไหมครับน้องเท่ากันเด๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับวิธีการไหนก็ได้เลยแล้วแต่น้องถนัดนะครับแต่เป็นพี่พี่จะเลือกวิธีการที่2นะครับที่บอกว่าเป็นทริคนะครับเพราะว่าบางครั้งเราไปเจอโจทย์แบบเป็นโจทย์ที่ต้องแข่งขันนะครับต้องทำแข่งกับเวลานะครับช้อยเป็น A B C D เนี่ยบางครั้งเราสามารถมาทำการจัดกรุ๊ปเสร็จปุ๊บเราน่าจะเดาข้อสอบได้เลยนะครับว่ามันต้องการอะไรนะครับเดี๋ยวในภายหลังเนี่ยพี่จะทำคลิปเพิ่มเติมสำหรับแข่งขันโจทย์แบบแข่งขันนะครับว่าถ้าเจอโจทย์แบบเนี้ยเราจะต้องรีบทำแบบไหนนะครับเราจะได้คะแนนข้อนั้นแบบอย่างรวดเร็วนะครับ มาลองดูอีกสักข้อหนึ่งสำหรับกรณีที่ส่วนมันเท่ากันนะครับโจทย์ข้อที่2บอกว่า3เศษ2ส่วน7ลบด้วย1เศษ3ส่วน7นะครับส่วนเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้แปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับพี่แว่นบอกว่าอะไรนะครับเน้นย้ำนะครับล่างคูณหน้าบวกบนส่วนเดิมนะครับ เอาชุดหน้าก่อน7คูณ3บวกด้วยตัวบนนะครับบวก2นะครับส่วนเดิมก็คือส่วน7ลบกับ ล่างคูณหน้านะครับก็จะเป็น7คูณ1บวกตัวบนครับก็คือบวก3นะครับส่วนเดิมนะครับก็คือส่วน7นะครับมาคำนวณกันนะครับ7 3ได้21นะครับทำในวงเล็บก่อน21บวก2ได้23ก็จะเป็น23ส่วน7นะครับลบนะครับชุดหลังเป็น7 1 7 7บวก3ได้10นะครับก็จะเป็นเศษ10ส่วน7นะครับส่วนเท่ากันจับลบได้เลยนะครับ23ลบ10นะครับก็จะเหลือ13นะครับเป็น13ส่วน7นั่นเองนะครับแปลงเป็นจำนวนคละนะครับ เอาตัวส่วนขึ้นไปหารเศษเลยนะครับ7 1ได้7นะครับทีนี้ 13ต่างจาก7อยู่เท่าไหร่ครับก็คือต่างกันอยู่6นั่นเองนะครับก็จะเป็น1เศษ6ส่วน7นะครับนี่ก็เป็นคำตอบแล้วนะครับมา เรามาดูกันถ้าเกิดใช้วิธีแบบทริคเนี่ยมันจะเร็วกว่าไหมนะครับมาดูกันนะครับแยกชุดก่อนนะครับ3เศษ2ส่วน7นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น3บวกด้วย2ส่วน7ลบชุดหลังนะครับ1เศษ3ส่วน7นะครับก็จะเป็น1บวกด้วย3ส่วน7นั่นเองนะครับ เรามาแตกวงเล็บออกก่อนนะครับจะได้ไม่ผิดพลาด ก็จะเป็น3บวก2ส่วน7เหมือนเดิมนะครับลบ1ได้ลบ1นะครับ ลบบวกเปลี่ยนเป็นลบนะครับเอา3ส่วน7ใส่เหมือนเดิมนะครับทีนี้จับชุดเลยนะครับเอาจำนวนนับมาลบกันก่อนนะครับ3ลบ1เหลือ2นะครับ บวก2ส่วน7ลบด้วย3ส่วน7นะครับก็จะคงเหลือที่ลบ1ส่วน7นะครับอ้าวทำไงต่อล่ะตายแล้วนะครับมันดันเป็นลบนี่ทุกทีเมื่อกี้จับบวกมันก็มารวมกันได้เลยนะครับทีนี้ทำไงครับ วิธีการง่ายๆนะครับน้องต้องมาแตกก่อนนะครับเอาไอ้ตัวเนี้ยยืมมาซะก่อนนะครับที่ตัวหน้าเนี่ยนะครับจากเดิม2นะครับเรามาแยกออกก่อนนะครับเปลี่ยนเป็น1บวก1นะครับแล้วเราก็ใส่ลบ1ส่วน7เหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ไอ้บวก1นะครับที่เราทำแยกออกมานะครับจากตัวหน้าตัวเนี้ย2เนี่ยเราทำมาทำไมนะครับเราจะมาทำแบบนี้นะครับ1บวกนี้เหมือนเดิมใช่ไหมนะครับเราเปลี่ยน1ตัวเนี้ยให้เป็น7ส่วน7ซะ ใช่ไหมครับเพราะ อะไรตัวเศษถ้าเศษกับส่วนเท่ากันนั่นคือ1ถูกไหมเราแปลงค่าให้มันเท่ากับตัวชุดหลังนะครับให้ส่วนมันเท่ากันนะครับก็จะเป็น7ส่วน7ลบด้วย1ส่วน7นะครับเพราะฉะนั้นส่วนเท่ากันทำไงครับจับลบกันได้เลยนะครับมันก็จะเหลือ6ส่วน7นั่นเองนะครับจับรูปบวกกัน1ก็จะเป็น1เศษ6ส่วน7นะครับคำตอบเท่ากันไหมครับเท่ากันเลยนะครับ มา เรามาดูอีกกรณีนะครับกรณีที่ถ้าเราเจอโจทย์แบบส่วนไม่เท่ากันล่ะนะครับ exercise ที่3บอกว่า5เศษ3ส่วน6นะครับลบด้วย2เศษ2ส่วน3นะครับทีนี้เป็นไงครับจุดสังเกตคือส่วนไม่เท่ากันนะครับส่วนไม่เท่ากันเรามาลองดูนะครับถ้าเรามาทำแบบ เศษเกินนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับล่างคูณหน้าบวกบนส่วนเดิมนะครับมาเริ่มกันนะครับ ล่างคูณหน้านะครับเอา6คูณ5บวกตัวบนนะครับก็คือบวก3ส่วนเดิมนะครับก็คือส่วน6นะครับ ลบนะครับ ล่างคูณหน้านะครับก็คือ3คูณ2นะครับ บวกด้วยตัวบนนะครับก็คือ2นะครับส่วนเดิมนะครับก็คือส่วน3นั่นเองนะครับมาคำนวณกัน6 5ได้30ถูกไหมครับ30บวก3ได้33เป็น33ส่วน6ลบด้วย2 3ได้6นะครับ 6บวก2ได้8นะครับก็จะเป็น8ส่วน3แต่ทีนี้ เป็นยังไงครับส่วนไม่เท่ากันถ้าส่วนไม่เท่ากันทำยังไงที่พี่สอนก็คือทำส่วนให้มันเท่ากันซะก่อนแล้วค่อยจับมาทำการลบกันถูกไหมทำส่วนเท่ากันทำไงครับ ตัวนี้6ทำไงให้เป็น3ทำไงให้เป็น6นะครับก็คือต้องคูณด้วย2ถูกไหมแต่เราต้องคูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนถูกไหมครับมันจะได้ค่าคงเดิมนะครับเน้นย้ำนะครับ ทีนี้ชุดหลังเปลี่ยนอะไร8 2ได้16นะครับข้างล่าง3 2ได้6ทีนี้33ส่วน6นะครับลบด้วย16ส่วน6ได้แล้วเพราะอะไรครับเพราะส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับ33ลบ16ได้17นะครับก็เป็น17ส่วน6นั่นเองนะครับแปลงเป็นเศษเกินนะครับเอาส่วนขึ้นไปหารตัวเศษนะครับ ได้เท่าไหร่6 2ได้12นะครับเพราะฉะนั้น17ลบ12ก็คือเหลือ5นะครับก็จะเป็น2เศษ5ส่วน6นั่นเองนะครับมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ปึ๊บชุดนี้5เศษ3ส่วน6นะครับมันก็คือ5บวก3ส่วน6ลบนะครับลบ2เศษ2ส่วน3นะครับมันก็คือ2บวกด้วย2ส่วน3นะครับมาแตกวงเล็บออกนะครับ5บวก3ส่วน6เหมือนเดิมนะครับลบคูณ2ได้ลบ2นะครับลบบวกเปลี่ยนเป็นลบนะครับทีนี้ บรรทัดถัดมา5ลบ2นะครับเอาจำนวนนับมาลบกันก่อนถูกไหมเหลือ3นะครับถัดมา บวก3ส่วน6นะครับลบออก2ส่วน3ทำได้เลยไหมยังเพราะอะไรครับส่วนมันไม่เท่ากันนะครับมันต้องทำส่วนให้เท่ากันซะก่อนนะครับก็คือต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนของพจน์หลังนะครับทีนี้2 2ได้4นะครับก็จะเป็นเศษ4ส่วน6นะครับ มันสามารถเอาบวก3ส่วน6ลบ4ส่วน6จะเหลือเท่าไหร่ครับ3ลบ4ก็จะเหลือลบ1นะครับก็จะเป็นลบ1ส่วน6นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับทำยังไงจาก3ตัวนี้เรามาแยกออกเป็น2บวก1นะครับแล้วก็ลบ1ส่วน6เหมือนเดิมนะครับ เอา2บวกลงมาก่อนนะครับ1เปลี่ยนเป็นอะไรครับดูส่วนก่อนส่วนมันคือ6ใช่ไหมมันก็จะแปลงมาเป็นเศษ6ส่วน6นะครับแล้วก็มาลบออก1ส่วน6นะครับทีนี้6ส่วน6ลบ1ส่วน6ได้เลยไหมได้เลยเพราะอะไรครับเพราะตัวส่วนมันเท่ากัน6ลบ1เหลือ5นะครับก็จะเป็นเศษ5ส่วน6คำตอบก็จะเท่ากันนะครับก็คือ2เศษ5ส่วน6นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ exercise ที่4นะครับข้อสุดท้ายนะครับสำหรับโจทย์ที่จะมาแนะนำให้น้องๆนะครับ โจทย์เป็น3เศษ2ส่วน4นะครับลบด้วย2เศษ1ส่วน2นะครับส่วนไม่เท่ากันทำยังไงนะครับ ทีนี้นะครับเรามาทำแบบเศษเกินก่อนนะครับ ปึ๊บล่างคูณหน้าบวกบนส่วนเดิมนะครับมาดูชุดหน้าก่อน4คูณ3นะครับบวกด้วยบนนะครับก็คือบวก2นะครับส่วนเดิมนะครับก็คือส่วน4นะครับลบด้วยชุดหลังนะครับ ล่างคูณหน้าก็คือ2คูณ2บวกตัวบนนะครับบวก1ส่วนเดิมนะครับก็คือส่วน2นะครับทำการคำนวณเลย4 3ได้12นะครับ12บวก2ได้14ใช่ไหมก็เป็น14ส่วน4ลบกับชุดหลัง2 2ได้4นะครับ4บวก1เป็น5นะครับก็จะเป็นเศษ5ส่วน2แต่ทีนี้เป็นไงครับ ส่วนยังไม่เท่ากันนะครับมันต้องทำส่วนให้เท่ากันซะก่อนนะครับคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะครับ5คูณ2ได้10นะครับ2คูณ2ได้4เพราะฉะนั้นทีนี้เป็นไงส่วนเท่ากันแล้วนะครับจับตัวบนลบได้เลย14ลบออก10นะครับก็เหลือ4นะครับ4ส่วน4นะครับมันก็คือ1นั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับแบบง่ายๆนะครับทีนี้ เรามาลองทำอีกสักวิธีหนึ่งนะครับไหนๆข้อสุดท้ายแล้วทำมันให้ครบๆเลยนะครับ มาดูที่ชุดหน้าก่อนนะครับ3เศษ2ส่วน4มันก็คือ3บวกด้วย2ส่วน4ถูกไหมลบนะครับ2เศษ1ส่วน2มันก็คือ2บวกด้วย1ส่วน2นะครับแตกวงเล็บออกนะครับ3บวก2ส่วน4เหมือนเดิมนะครับลบคูณ2ได้ลบ2นะครับลบบวกเปลี่ยนเป็นลบนะครับก็จะเป็นลบเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นชุดหน้าเป็นไงครับ3ลบ2ได้เลยไหมได้เลยนะครับมันก็คือ1นะครับแต่ชุดหลังนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ส่วนเป็น4ตัวนี้ส่วนยังเป็น2มันต้องทำส่วนให้เท่ากันซะก่อนนะครับเหมือนกันนะครับก็คือต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะครับทีนี้มันก็จะทำให้ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ2 1ได้2นะครับชุดล่าง2 2ได้4เพราะฉะนั้นบวก2ส่วน4ลบไป2ส่วน4มันก็คือ0นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ1นั่นเองนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดนะครับทั้งแบบแปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้วค่อยมาลบนะครับหรือว่าจะมาแยกเป็นจำนวนนับนะครับแล้วค่อย มาทำการลบกันเนี่ยนะครับคำตอบมันก็คงเดิมนะครับพี่อยากให้น้องๆเนี่ยเลือกแค่วิธีเดียวนะครับที่น้องๆถนัดและไม่งงนะครับน้องจะได้สามารถทำข้อสอบได้นะครับแต่สำหรับพี่นะครับอย่างพี่เนี่ยคล่องมือและทำโจทย์บ่อยนะครับพี่ก็คิดว่าสำหรับพี่เนี่ยเหมาะสมสำหรับในกรณีที่แบบเป็นแยกจำนวนนับแล้วก็เศษส่วนซะมากกว่านะครับเพราะบางครั้งถ้าเราเจอโจทย์นะครับอย่างที่พี่ได้เคยบอกบ่อยๆนะครับว่าถ้ามันเป็น choice A B C D นะครับบางครั้งถ้าเราสามารถตัด choice ได้เนี่ยมันจะทำให้เราได้คะแนนเนี่ย ที่ได้เร็วกว่านะครับเราจะมีเวลาไปทบทวนข้ออื่นนะครับถ้าสามารถทำคำตอบนั้นได้เร็วนะครับโดยสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา High Score Math Tutor by MJ นะครับก็ขอ สวัสดีน้องๆนะครับแล้วก็อยากให้น้องๆนะครับกลับไปตั้งใจทำโจทย์นะครับเพื่อที่ว่าจะได้อัพคะแนนให้สูงๆนะครับ power up ไปเลยนะครับในวันนี้นะครับก็บ๊ายบายครับ